โอ้ เลนอาจารย์เดียวขุดเมื่อวานนี่พี่น้องตั้งคันครับแล้วก็ทิ้งเลนเลยเอา สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดี เอฟ ซี ต้าแมคโครสเมืองทุกท่านครับผม มาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วครับผมโอ้ กับงาน ทำบอครับตอนนี้กำลังทอยเลนอยู่นะครับ มือหนึ่งครับกระบี่มือหนึ่งครับนะนะนะครับมือหนึ่งแท็กเตอร์นะยางนะครับ ใครไม่รู้จักไม่ได้ครับกับอาจารย์เดียวครับ นี่ครับโอ้โห ตักเลนเน้นๆครับปลาไหลน่าจะมีอีกเหมือนเคย โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเนาะนะครับเป็นทางการครับเพิ่งมา โอ้น่านะครับวิธีการตักนะเนาะ โอ้โห ฝั่งนี้ก็ค่อยดันไป จานเดียวเล่น speed ครับงานแบบนี้มันเร็วอยู่แล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงนะเรื่องสวิงนี่นะครับมันเบานะ ตักหายตักหายครับนี่ครับกับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super M บูมยาวสิบแปดเมตรทีมงานน้องอองนะ โอ้ เป็นน้ำเลยนะพี่น้องเป็นน้ำเป็นเนื้อเลย เข้าใกล้อาจารย์เดียวไม่ได้ครับสอยอย่างเดียวอาจารย์ โอ้โห มาลุ้นกันว่า เลนจะเต็มบ่อไหมนะครับเนี่ยครับเลนทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยดันมาทิ้งตอนหมดเลย แทรกเตอร์ค่อยดันมาให้นะนั่นนะ เจ้าเล็กพริกขี้หนูครับ มาลงงานแล้วอู้จานเดียวสวิงเร็วแท้เนี่ย ตักขายตักขายเหมือนกันครับนี่ดู งานแบบนี้ตายมันโคสมือก็ขับได้เหมือนกันแหละจานเดียวแกตักเลนทิ้งเนี่ย แทรกเตอร์ต้องรอครับบุ้งกีเราเล็กแต่เราไล่ไวเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ จ้วงไปจ้วงไปแทรกเตอร์ก็ดันมาอุ้ยน้ำเนื้อเนื้อเลย ต้องมีประสบการณ์ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับอุ้ย เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งข้างบูมนะดูจานเดียวสอยเลนนะนะครับนี่ แต่ตอนนี้เราดูก่อนเนี่ยครับงานนายทำบ่อใหม่นะครับเป็นบ่อพักน้ำนะฝั่งนี้ก็ตั้งคันนะครับ นี่เรามากับน้องมอสนะครับนี่ โอ้โหงานบ่อกุ้งครับต้องเร่งมือแล้วนะครับแรงแล้วนะนะครับหน้าทำเงินนะครับขยับขยายนะครับ เตรียมไม่พร้อมนะครับเข้าสู่เทศกาลการเลี้ยงกุ้งแล้วนะครับปีนี้ขอให้เป็นใจนะครับราคากุ้งนะครับ ขอให้สมหวังทุกคนนะนะครับ โอ้แทรกเตอร์เรานะครับ ใบแท็กโคตรใหญ่ครับใหญ่มาก ตัวเล็กพริกหนูแต่ว่าโอ้ แรงดีครับคนมาขอซื้อแล้วตัวนี้เนี่ยจำไม่ได้ว่า Komatsu รุ่นไหนนะนะครับคันนี้เนี่ย มีคนมาขอซื้อแล้วแต่ว่าเถ้าแก่เขาไม่ขายนะนะครับ เพราะว่าใช้งานดีรุ่นนี้ครับเนี่ยหายากด้วย ประมูลมานะครับ ตอนนี้ดูอาจารย์เดียวสโลว์ไปก่อนโอ้อาจารย์ โอ้ ออกลงมาเลยเดี๋ยวขับเอง เร็วเหมือนกันนะนะครับพอเจองานมาเบาเนี่ยงานไม่หนักเนี่ย สวิงปุ๊บสวิงปุ๊บหายเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ โอ้ถ้าได้ว่าเมื่อกี้ตักเลนใหญ่ๆเนาะมันเลยแหละสบายเลย มาลุ้นกันว่ามันจะเต็มไหมนะครับกับเลนขนาดนี้เนาะนี่พี่อาร์ครับมือหนึ่งของเรานะครับ แทรกเตอร์นี่ จานเดียวก็สโลว์ไปนะครับ ใครที่ชื่นชอบต้าแมคโครเมืองนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube นะครับ Facebook นะครับ TikTok นะครับนี่ พามาชมหน้างานที่สวยนะครับ เดี๋ยวเราพานั่งข้างบูมนะครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ เจ็บอีกแล้ว หนอนครับหนอนเข้ารองเท้า เร็วมากครับจานเดียว อู้เข้าใกล้ไม่ได้เลยดูครับดูการสวิง แทรกเตอร์ต้องดันเป็นขั้นตอนนะนะครับดันหายดันหายเหมือนกันนะเอ้า ใครชื่นชอบต้าแมคโครเมืองก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube นะทั้งเพจนะ วันนี้เราพามาดูงานตักเลนนะนะครับตอนเลนทิ้งนะนะครับจะได้ทำบ่อใหม่นะครับ ให้ลูกค้าที่สวยนะครับ โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าแมคโครเมือง Excavator สำหรับที่นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ